สวัสดีครับผู้ติดตาม YouTube ของหน้าไม้ยิงปลาน่านทุกๆท่านนะครับ วันนี้มีคิวรีวิว ให้ดูเป็นท้ายพยุงนะครับ ท้ายพยุง พยุงลายครับตัวนี้ ก็ เป็นรางอลูมิเนียมเหลี่ยมนะครับ รางเหลี่ยมไกเซฟบนสแตนเลส ปีกอลูมิเนียมหนา 6 มิลความกว้าง 45 ครับค้างคาวนอกได้ 2 เส้น ยาง 14 มิลท่อพร้อมสาย PE ราง 130 ครับตัวนี้ 130 ชัก 75 เจาะรูลดน้ำหนักไปครับ เป็นรางเหลี่ยมครับ แข็งแรงทนทาน หมดปัญหาเรื่องการเก็บ รักษา ข้อได้เปรียบของรางอลูครับเก็บรักษาง่าย อายุ การใช้นาน ครับ มุมมองมุมยิงลักษณะนี้นะครับ รางเหลี่ยมครับ ตัวนี้ ต่อท้าย ต่อส้น ด้วยกระพี้เขาควายครับ กระพี้เขาควาย เป็นงานลักษณะนี้ครับขอบไกก็เจาะฝังลงไป ลวดลายประจำตัวของเขาเป็นลักษณะนี้นะครับ เอกลักษณ์ของเขา ก็ให้ดูฝั่งซ้ายครับ ให้ดูฝั่งซ้าย แสงแดดมาแล้ว เป็นงาน คิวสั่งทำครับตัวนี้ลูกค้า พร้อมให้ส่งพรุ่งนี้นะครับก็เลยมีถือโอกาส จับมารีวิวลง YouTube ให้ผู้ติดตามได้รับชมกันก่อนนะครับ โอ้ แสงจ้าเหลือเกินครับ ประมาณนี้นะครับ กำคอ หน้าไม้ยิงปลาน่าน ทรงกำคอท้ายไม้พยุง รางอลูมิเนียมเหลี่ยม สนใจก็ทักมาพูดคุยสอบถามไม่ซื้อไม่ว่านะครับทาง Facebook หน้าไม้ยิงปลาน่าน หรือกลุ่มทาง Facebook ก็จะเป็นช่างนิคมหน้าไม้ยิงปลาน่านนะครับ ไลน์ก็อย่าใช้ ไลน์ใช้เบอร์นี้แหละครับ เป็นรูปคนยืนกลางแขนนะครับ ทักมาพูดคุยสอบถาม ครับตัวนี้ ราคาเลยครับราคาก็จะอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับพร้อมเดินทาง ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีสวัสดีครับผม